เร่งเสียงอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะสุดแล้วเดี๋ยวก็เร่งในนี้
ไอ้ยคิดคิดยังไงกับการที่แบบเอ่อตันตู้สี่คน
มันเปลี่ยนเป็น วิทยุ
โอ้โห ตันตู้สี่คน
นั้นน่าจะเปลี่ยนไปเลื่อนเพลง
ไม่มี perk ดิพี่
เออ รอแป๊บนะ
อืม
รอแป๊บนะ ผม
ไม่
รอ รอ perk อยู่ครับเนี่ย
ใช่
อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวลากให้ไปก่อนได้
ไม่มีเสียบ ไมโคร เอส ดี card แต่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
นึกสภาพอยู่ตัน
สวัสดีครับพอชา
ตันตันตู้สองคน
เออนั่นแหละ มีปะล่ะมีเมมปะล่ะ
นี่แม่งก็ killer ก็ปวดหัวแล้วตันตู้สี่คนนี่เหี้ย
ไม่ได้ใช้ แต่ไม่น่าจะใช้หรอกมั้ง
อ้าว ด่านเดิม มีการล็อกด่านเกิดขึ้นอีกแล้ว อย่าเป็น อย่าเป็นหย่อยแล้วกันครับ
ต้องใช้แอป จุกโอ้โหแต่จุกมันจะมีเพลง
ไม่แต่เมื่อกี้อ่ะมันมันไม่น่าตาม
ใหม่แน่หรือเปล่าเนี่ย
balance ทันอ่ะ
จุกอะ เดี๋ยวไว้โหลดจุกนะจุกอะมัน
ผมหัน ผมเห็นไปอีกทีหนึ่งคือล้มแล้วอะคุณดิคุณ
มันวิ่งตามพี่มานานแล้วไม่ใช่หรอ
เรื่องได้
คุณหินล้มแล้ว
ไม่ไม่ผมผมกระโดดกระโดด
แล้วทำอย่างอื่นได้ ใช้
ลงจากไอ้ร้านอาหารใช่ไหมมันตามแป๊บเดียวคือแบบติดติดตูดแล้วอ่ะ
จุก จุก ไม่ก็ Spotify ไปที่ App Store
จังหวะมันย่อลงไปนิดนึงก่อนที่มันจะกระเด้ง กระเด้งสปินเปล่าคุณ คุณหิน
ไม่ไม่มันวิ่งวิ่งตามมาตีผมบนบ้านใหญ่ไงมันมันตามทันเร็วมากเลย
เนี่ยชาร์จแบตกันแล้วกัน ติดแล้ว
น่าจะคิดไปเอง
ถ้ากลัวเราก็เล่นเป็น
หย่อยที่เวลากินข้าวเสร็จปะครับ
เนี่ย
แต่ตอนเนี้ยคือแบบ
หย่อย
ปวดท้องมากเลยอะ
ไม่อะมันก็แสดงว่า
อันนั้นอร่อยครับผม โอ้โหต้องคิดแป๊บหนึ่งนะ
เจอตัวอะไรก็ได้แต่ผมไม่อยากเจอไอตัวไอตัวไอเนี่ยพี่หุ่นเหล็กอะ
ก็เสียงยังไม่ได้ลองตั้งลั่นเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่
ฮะ
ไอตัวทหารอะ
อ๋อ The Night เหรอ
เออเดินให้อะ โคตรน่ากลัว
อืม
ไม่มี
The Night The Night มันแบบ เหมือนเขาแก้บั๊กเรื่องวิ่งเร็วมาแล้ว ยังไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
กดติดตั้งเลย
ชั้นสองชั้นสองเลยครับพี่
แต่โซนง่ายอ่ะ
ชั้นสองเลย มันเป็นแอป Spotify เล่นเพลง
ผมเอาเฟืองแดงมา โอ้ปั่นไวโคตร
อุ๊ยถ้าเฟืองถ้าเฟืองแดงมาเครื่องมันจะสั่นเหรอ
ฮะเครื่อง
เนี่ยเครื่องมันสั่นด้วย
เครื่องสั่นคืออะไรครับ
เวลา stream เช็คของเฟืองแดงชัวร์เลยเครื่องมันจะกระตุกอะเครื่อง generator
พี่เห็นไหมกระตุกไหม ไวปะล่ะ
ไม่ไม่กระตุกละขยับ
อ้าวเร็วๆครับ เร็วๆครับ รีบๆปั่นครับ รีบๆปั่นครับ
เฮ้ยอย่าบล็อกทางกันนะอย่าอุดตันนะคุณเบนมาแนวอุดตันแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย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 
อ้าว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 
อุ้ยเจอดาราเกาหลีอ่ะเนี่ย
ลากเขาขึ้นมายัง เดี๋ยวผมลากขึ้นมาให้
เจ็ดครับ
อ้าวแหกตู้ดิแหกตู้ดิแหกตู้ดิ
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเข้าตู้ เข้าตู้ เข้าตู้ด่วน ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ตู้เดิมตู้เดิม
ตู้ผมอยู่ผมอยู่ตู้ข้างหน้า
โอเค
ไปไปตู้หน้าไปตู้หน้า
เสร็จไปหนึ่ง
ผมไม่มี perk นะแต่ผมแอบ
เขาตามผม เขาตามผม
ไปปั่นเลยก็ได้
พี่เข้าตู้ก็ได้เดี๋ยวผมไปปั่นดีกว่า
ไปนั่น เออ
ไม่งั้นจะไม่ได้อะไร
เฮ้ย
เรียนเครื่องไม่เดิน
เฮ้ย เข้าตู้อีกที เข้าตู้อีกทีนึง มีใครอยู่ใน
ผมอยู่
หนี
ตู้ไหม
ยังอยู่ในตู้ยังอยู่ในตู้หน้าอยู่เลยครับ
อยู่เปล่า
ฝั่ง
อยู่ตู้สอง
กระโดดหน้าต่างข้าง
นี้ป่ะครับ
คนมั้ง
ก็ได้
บนมาเลี้ยวเลี้ยวมาข้างหน้าเลยครับ
นี่เปล่านี่เปล่า นี่เปล่า
โอเคตรงนี้แหละครับ
โอเคตัวอุ๊ยผม
นี่แหละครับตรงนี้เลยครับ
ผมว่าผมไม่รอดแล้วแหละ ผมทำบาปกรรมมาเยอะแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเขาเอาต่อเขาต่อ
เตาบล็อกที เมก
ตามคุณมาคุณเบนมา
โอ้โหสามสามที
โดนไปดิ
พอแล้วมั้ง พอแล้วไหมทุกคน คุณหินต่อเปล่า
ไม่ไม่ไม่หมดแล้วผมอะ
เฮ้ย ผม ผม
ยักษ์ว่ามันไม่กลัวว่ะมันไม่กลัวว่ะ
เฮ้ย ออกจากบ้านใหญ่ที ผมขอบูน ผมขอบูนบ้านใหญ่
ไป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 ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ไอ้เหี้ยมัน
เออ มันกระโดดหน้าต่างละกั้น กั้นหน้าต่างเลยนะ ระวังนะครับ
มีชะงอนนะพี่
ใช่
มีคุมฝูงชน
ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
ได้ได้ได้
ผมฮิวอยู่ชั้นล่างบ้านใหญ่นะ
ครับผมอยู่ตรงข้ามบ้านใหญ่อะ
ได้
โอเคครับ
หลังบ้าน
โอเค ปั่นเครื่อง ปั่นเครื่อง ปั่นเครื่อง
อยู่ชั้นบน
ฉัน
ยี่สิบแล้วครับผม
มันมันเดินมันเดินวนหาตู้
เอาอีกเหรอ
มีคุมฝูงชน
คืออะไรอ่ะ
อ่าโทเทมไฟครับ
โอเคต้องมีคนพังเดี๋ยวผมไป
ลากไหมลากไหม
standby ข้างบนคุณหญิง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้า
ตู้นี้ก็ได้มาตู้นี้ก็ได้ตู้นี้ก็ได้เออเนี่ยตู้เนี้ย
เมื่อกี้เขาไปไหนแล้วล่ะ
ตู้นี้ละตู้นี้ละตู้นี้
ผมฉีกผมฉีกออกบ้าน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 เล็กแล้วนะ
ห้าสิบเปอร์แล้วพี่
ฉีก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 ไปเลย
ไปไปบ้านเล็กไปบ้านเล็กตอนนี้อยู่บ้านเล็ก
อุ้ยอุ้ยไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยคุณเต๋าเขา เขาไม่เห็นว่ะ
ดีแล้ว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 ไปไปฟังกัน
ไป ไปปั่นได้แล้วนะ
อ่าผมกำลังจะเข้าบ้านใหญ่
อ่าโอเคโอเค
เอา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  อุดตันอุดตัน
งั้นคุณเบนไปปั่นเลย
โอเค ผมไปปั่นแล้วนะ
ก่อนอยู่ไหนนะพี่
หรือคุณเบนจะรอบล็อกอ่ะ
ผมไม่ ผมเป็นตากล้องไง ผมจะติดตามข่าวสารไปรายงาน
อ๋อโอโอเคโอเคได้ได้ตู้เดิมนะคุณหญิง
ช่องข่าว
เขาไม่เอาอ่ะเขาไม่ไล่แล้ว
รู้เรื่อง
เฮ้ยฆาตกรมาหาผม
อ้าวเรียบร้อย
โอ้
งั้นปั่นเครื่องครับผม
เฮ้ยคุณเบนไปไปบล็อกดิ
อยู่ไหนล่ะ
ไปบล็อกให้คุณ
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่ให้โบ๊ทพามาบ้านเล็กไอ้พาบ้านใหญ่ก็ได้
เอ้ย โบ๊ทอยู่ไหนครับ
กำลังวิ่งไปบ้านใหญ่โอ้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 ย
มันจะล้มคนเปล่า
ล้ม
รอด
อุ้ย
ก่อนดิ
ไหว
ไม่ทัน อุ้ย
ล้มตรงไม้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยลงลงลงไปพับไหม
อุ้ยต้องแสงดารา
ต้องแสง
เครื่องผมมาพี่ตรง
แต่เอาทีมเอง
เครื่องผมตรงข้ามนั้นน่ะ
ครับ ปั่นอยู่ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอเคครับ
ปั่นอยู่ครับ
ผมลงผมลงผมลงไปช่วยผมลงไปช่วย
งานของโบ๊ทจะไม่เสียเปล่า ผม ผมติดต้องแสงดาราอยู่นะ ผมขอฉีกแป๊บ
ผมบอกเลยว่าผมขึ้นบนก่อนจังหวะเนี้ย
เออผมผม
เผื่อมีใครมีตู้
ผมเจอโทเทมไฟ
โอเคถอนถอนเลยครับถอนเลย
ถอนอยู่ครับ ผมบูนไว้ตรงบ้านใหญ่นะ มัน เราน่าจะเล่นบ้านใหญ่กันเยอะ
อยู่ไหนวะ
ลบลบลบ
ปั่นเครื่องตรงแท้งน้ำนะครับ
สวยครับพี่ขอบคุณครับ
เขาไม่กล้าขึ้นบ้านใหญ่เลยทีเนี้ย
ผมเรียก
ผมผมอยู่ในตู้ข้างบนนะ
โท มีไฟ
ตู้ตู้หน้าตู้หน้าเหมือนเดิม
อ่ะโบ๊ทโบ๊ทลากไหมโบ๊ทลากไหมผมขอปั่นเครื่องนะ
โอเคครับ
ผมปั่นตรงแทงน้ำ
อยู่ เดี๋ยวผมไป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 ลากเขามาบ้านใหญ่ก็ได้
ต้องสลับกันแบบ
ไม่เอาแล้วอ่ะเขาไม่เอาแล้วอ่ะ
เขาไม่เอาแล้วพี่
บาปกรรม บาปกรรมจะได้กระจายกระจายกันไป
เดินหนีไปไปแถว ไปกังหันนะไปกังหันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมโดดตู้ให้
เขามากังหัน
ไม่มาครับผมไปกังหัน
เขามากระทืบตรงเครื่องกังหันครับผม ผมกำลังจะวิ่งไปบ้านใหญ่นะ
โอเคครับพี่
อืม ผมใช้ balance ไปแล้วตันตู้ไม่ได้นะตอนนี้
ใช้อะไรนะ
บาลานซ์เรดดิ้งไม่มีพลัง
balance balance
อ๋อ
ไม่มีกำลังกำลังหมด
ไปไหนแล้วล่ะ
ผมไม่เอาหรอกมาล้านอ่ะ
งั้นมาปั่นตรงแดนประหารก่อนแล้วกัน
นี่แต่คุณหิน คุณหินเอาไอ้นี่มานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเอาตันตู้มาบวกกับ
ไอ้ที่รีรีเร็วอะ
ใช่ใช่เอามา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทเทมไฟยังอยู่นะครับมีโทเทมไฟอีกอันนึงนะ
อ้าวเหรอ
ย้าย โอเค
เขามาลานประหารครับ มาลานประหาร
มาแล้วครับ
ไปไปไปตัวใครตัวมัน
ผมอยู่ร้านอาหารเหมือนเดิม
โอเคผมเข้า
ปั่นอยู่
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
ผมแอบปั่นอยู่
ตัวนี้ ตู้ล่างตู้ล่างอยู่ข้างล่างชั้นล่างชั้นแรก
ตู้ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหน
ชั้นแรก
นี่ปะ
ตรงไม่ฝั่งฝั่งไหนฝั่งไหน
ไม่ใช่หลังบ้านนะไม่ใช่หลังบ้านนะ
เอ้า
ถ้าหายแจ้งด้วยนะพี่ร้านอาหารห้าสิบแล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นั่นแหละถูกถูกต้องถูกต้อง
โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งดอก เอ้ย ผมว่าผมทำกรรมเยอะแล้วอะ คนเขาจะ report ผมหรือเปล่านะ อ่า โอเค
เขาเรียกว่านาย
เอ้ย
ร้านอาหาร
พ่อ
เอ้ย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  แกล้งตกใจ แกล้งตกใจ
ไอ้มันกระโดดลง
อ้าวกระโดดลง กระโดดลง
ขึ้นไปพี่ขึ้นไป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 แล้ว ผมปั้นอยู่ผมปั้นอยู่ร้านอาหารจะเสร็จละ เจ็ดสิบแล้วพี่ มันวิ่งขึ้นไปอีกแล้วนะ
แป๊บนึงนะ
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
มีใครอยู่บนไหม
นี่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 
อยู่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 
อุ้ย อุ้ยโดน
แต่มึงเปิดตู้นู้นก็โดน
อุ้ย เขาเปิดตู้เต๋าเต๋าเข้าตู้นี้ปะ
ผมไม่มีนะผมไม่มีนะคุณเบนผมดีอยู่
เอาไม่มีเหรออ่า เขาไปแล้ว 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 ฮิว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 หน่อย
ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน
ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย
ขึ้นไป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 อีกแล้วขึ้นไปอีกแล้ว
เอาขึ้นไปอีกแล้ว
ผมผมนั่งดูผมตลกว่ะพี่นั่งปั่นจนแบบขำอะ
เฮ้ยตอนนี้
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้ว
คุณเต๋ามายัง skill มายัง
จะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
มาแล้ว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 
จุดแล้วครับหนึ่งเครื่อง ตลก
มันไม่กล้าขึ้นมา
เขาไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ เขา
พี่
มันไม่กล้าขึ้นมา
เขาปาเขาปาจากข้างล่าง
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดนยาว
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
จะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
ไม่เปิดข้างหลังอะ
เจ็บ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 
อะไร ก็ชาร์จแบตต้องปิดดิ
ผมวิ่งขึ้นไปแล้วพี่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ อุ้ยห้องตัน
เฮ้ย
กด Dead Hard ออกมาแล้วพี่
เดี๋ยวลงไปรับลงไปรับลงไปรับ
แต่ขึ้นไปไม่ทัน
อ้าวลงไปข้างล่างแล้ว
ผมกด Dead Hard ไปแล้วแต่ไม่ทันโอ้แม่งมีชะงอนไอ้เหี้ย แย่แย่แย่
มันมันมันต้องหาโทเทมไฟอีกอันนึงอ่ะ
ขึ้นมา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 เดี๋ยวบล็อกให้ขึ้นมาเดี๋ยวบล็อกให้ วิ่งวิ่ง
ขอบคุณครับ โอ้โห
ขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยผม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 
ผมต้องปั่นไฟนะ
เฮ้ยไม่ทัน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 เขาดักบันไดเขาดักบันไดเขาดักบันได
ของผมของผม
โอ้ยเจ็บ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 
พักหายใจหายคอครับพักหายใจหายคอฮิวฮิวกันก่อนครับฮิวกันก่อนครับ เฮ้ยระวัง
เอ้าเฮ้ยทำไม
นั่นติดแผลลึก ไปไปดึงไปดึงโบ๊ทมาก่อนโบ๊ทติดแผลลึกแล้วล้ม
เอ้า
หนักเจ็บปวด
อ้าว
นั่นไงต้องแฝงไง
เขาเขาไม่น่าอุ้มนะ
ดีครบเท่าไหร่แล้วดีครบเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบครับ
เฮ้ย
โอ้ยเต่ารับหน้าที
ดีนะผมกด Dead Hard ออกมาไม่งั้นไม่ได้ขึ้นมา มันติดอยู่ในซอกพอดีเลยมันไม่ได้เปิดเปิดไว้ให้ผมเปิดประตู
เวน มันไม่ยอมขึ้นมา <laughs> เลย
เป้าอยู่เป้าอยู่เป้า
คือเขาเขาปามีด
อยู่เป้าอยู่เป้า
เขาปามีดเขาปามีด
อยู่ไหมข้างบน standby
ยัง
ได้
ไหม
ยังยังยังผมอยู่
ไงไม่ขึ้นเลย
เอา
อาจสิอันนี้หรือเปล่า เป็นเสือกีฬามันก็เลยเป็น
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่
ผมปั่นเครื่องก่อนแล้วกันนะฝากโบ๊ทช่วยหน่อยแล้วกัน
อุ้ย แม่ง
ผมอยู่ผมอยู่ตู้ตู้ฝั่งประตูทางเข้า ข้างหลังนี้นะ
ซ้ำผมมันซ้ำผม
ผมผมล้มไม้นะพี่ผมผมล้มอยู่หน้าไม้เผื่อมีใครลงมาตันไม้ให้
รีโคฟครับรีโคฟไว้ครับรีโคฟไว้ครับ อ้าว คุณหินคุณหินต้องลงมาช่วยแล้ว
ช่วยช่วย
ต้อง
มา
เอ้าแทงหลังเหรอ
เรียบร้อยแทงหลังสวยงามเลย ตาม
ไป
ตามพี่ตามสุด <laughs> มาแล้ววนมาแล้ว
ข้างบนมี standby ไหมโอ้ไม่ไหว
ผมปั่นเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวผมไป trade ให้ทีนึงเดี๋ยวผม Dead Hard trade trade ให้ทีนึง
ไม่ทันไม่ทัน เสาใกล้เกิน
Dead Hard แล้วครับ Dead Hard แล้ว
เสาใกล้เกินไปใกล้เกินไป เจ็บฟรี
ปั่นเครื่องครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เครื่องไหนอ่ะ คุณเบนรอเขาส่งเครื่องได้นะถ้าคุณเบนปั่นเครื่องนั้นนะ
ดังนั้นติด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 
พี่ผมผมล้มเองผมล้มเองไปเลยไปเลยไปเลย
ติดเก้าเก้าไว้ติดเก้าเก้าไว้
ฮิวผมทีครับผมแผลลึก ผมอยู่ตรงข้ามบ้านใหญ่พี่ ที่เราเล่นกันอะ
อ่ะติดเก้า ติดเก้าเก้าไว้แล้วนะ กำลังวิ่งไปบ้านใหญ่ครับผม
ผมอยู่ตรงข้ามบ้านใหญ่ครับพี่
ตรงข้ามใหญ่วิ่งวิ่ง
อุ๊ยฆาตกรฆาตกรไล่ผม
โอ้จะบอกว่าวิ่งเข้ามารัศมีฮิวเอ้ยรัศมีบูน
ตีผม โอ้โห
ไม่นะ
ไม่นะ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาต้องต้องขึ้นมามาฮิวมาทำอะไรกันบนบ้านใหญ่อะว่าเขาไม่กล้าขึ้นมา
ล้มตก
ถึงไหมไปถึงเมื่อกี้ก็เข้าแล้วแหละแต่มันขึ้นไปข้างบนไม่ทัน
อืม
ผมล้มผมรีโคไว้ห้าสิบพี่ล้มตรงไม้พอดี อุ้มละไม่ทันละ
อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เขารอเขารอ
ปั่นไปเลยก็ได้พี่
เขารอต้องแสงดาราลี
โอ้แล้วโดนต้องแสงดาราไปหนึ่งสเต็ป
เป็นไอ้ยคุณคุณถิ่นอาจจะต้องมา standby ช่วยแล้วนะ
เราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนที่เล่นแล้ว
เราไม่ได้ปั่นไฟเลยนะพี่
มันมีเครื่องเก้าเก้ามันมีเครื่องเก้าเก้าอยู่
ใช่ใช่
เก้าเก้าแล้ว
ตรงตรงตรง
หน้าบ้านใหญ่
นั่นแหละครับ ฮะหน้าบ้านใหญ่เหรอ
ใช่ใช่ก็เครื่องนั้นนั่นแหละคือหน้า
ไปแล้วพี่ฆาตกรไปแล้วไปแล้วไปใบพัดแล้ว
ตรงตรงข้ามหน้าบ้านใหญ่อะ
กลับมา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 เขาเห็นพี่
บอกให้ทีครับ
คุณเบน
อุ้ย
คุณเบน standby เครื่องเลยนะ
ขอบคุณครับ
แล้วนะ
ถ้างั้นผมไปเครื่องผมนะตรงข้างหลังอ่ะ ผมปั่นเก้าเก้าไว้
อ่าฮะ
ขึ้นขึ้นบ้านใหญ่ให้ได้นะ
แล้วเหมือนกัน
จะทันหรือเปล่า เจ็บหนักนั่นเหรอ
ขึ้นบ้านใหญ่ได้เราก็รอด
เฮ้ยคุณเบนผม
ไปแล้วครับ
ฮะ
มีบั๊กว่ะ
ผมวิ่งจบแล้ว
ผมอยู่ดีมันเป็นบั๊กอะไม่ต้องกด skill check เลยอะ
อ้าวจริงเหรอ ติดแล้วนะ
มันมันเป็นบั๊กดิ้นอะ เก้าสิบ
ผมอยู่บ้านเล็กครับ
มันเป็นบั๊กดิ้นอะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฮิวแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ อยู่บ้านเล็ก โอ้โห
ก็วัดโนวันเอาแล้วกัน
อุ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีโนวัน
เอ้ยไม่เอ้ย ผมเข้าห้องไม่ทัน
อ่ะเปิดประตูเก้าเก้าครับ
ฮิวให้ผมหน่อยพี่เดี๋ยวผมไปไปช่วยเขาผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละฮิวอ่ะ ขอบคุณครับ
อุ้ยเกือบหลุด <giggles>
ประตูตรงนี้นะใกล้ไหม
โอเคครับใกล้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 เอ้ยเข้าไปประตูเข้าไปอุ้ยไม่กลับมาอีกอืม
แน่นเป็นนั้นแสดงว่า
เปิดตู้เปิดตู้
ไกลอยู่เหมือนกันนะ
อาจจะต้องไปช่วยอ่ะเพราะคุณเบน
<coughs>
คุณเบนเฟส
ผม standby รอช่วยอยู่พี่เดี๋ยวรอเขาฉีกๆไปนิดนึง
เขาโบท โบทเฟสสองไง
เขาเห็นผมเขาเห็นผม
อืม
มันมันมีดาวกระจายมันก็ปาแล้ว
มันต้องมีคนดึงไป ไปสองไม่เป็นไรพี่ คนเราต้องทำเพื่อทีม
อืม อืม
หายหมดแล้วเนี่ย
จังหวะนี้
เฮ้ยมีดมีดน่าจะหมดแล้วเฮ้ยตีซ้ำ
เฮ้ยไม่ทันแล้วเนี่ย
อะไรพี่ผมเดทานออก
เฮ้ยผม
โอ้ไม่ทัน
โอ้เดทานไม่ทัน
กดวิ่งไม่ทัน จะกดเดทาน
ไปไปคุณหินไปเลยลากไปเลยลากไปเลยลากไปเลย
ผมล้มล้มตรงไม้พี่ถ้าไม่ทันไม่เป็นไร
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาจุ่ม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 เดี๋ยวไปบล็อกคุณหินต่อโอ้ยไม่ทันนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
ไม่เป็นไรยังได้แค่
double heal เลยพี่
ยอด
อะไรจะโมลี่เหรอไม่ม
ไม่ได้เฟสแรก
ี
ไปครับพี่
อุ้ยแขวนใกล้ประตูอย่างเงี้ยสวยดิแขวนใกล้ประตูก็สวยดิครับ
โอเค หน้าประตู
แล้ว เปิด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 ประตูได้เลยนะ
เฮ้ยเปิดเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้อืม เฮ้ยเฮ้ย ulti ulti ไปไปไปประตูไปประตูเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว
ไปเลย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 บล็อกให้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 
อยู่ตู้นะใครมาที่ตู้
ไม่ทัน
ไม่เขา
ได้ไหมใครมาที่ตู้ใครมาที่ตู้
เขามี ulti
ใครมาที่ตู้ใครล้มอ่ะ ตู้ข้างเนี่ย
ผมผมผมล้มผมล้ม มันมันไล่พี่ไล่ไล่ไปบ้านใหญ่
ตรงที่มันเก็บ
recover ไว้ recover ไว้ recover ไว้อุ๊ยมา
มาได้มาได้มาได้
เขาจะเอาผมไม่ได้เลยเว้ย
ว่า
โอ้โห
แม่ง
อยู่ตู้ในแมสนะ
ผมดีครบห้าสิบแล้วพี่
เฮ้ยเขาเขาน่าจะเลือกเอาผมว่ะ
recover ไว้ครับ
ช่วยช่วยช่วยอีกคนนึงเลยช่วยอีกคนนึงเลยออกออกออกเลยครับ
ไม่เขาดักเขาดัก อ๋อ
อันนี้ได้อย่างนี้
ออกออกออกแล้วออกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยเขาดูดูรู้เลยว่าแม่งแค้นใคร
เต่าบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยขอบคุณครับ โอ้โหเสียดายอ่ะ
อืม อะไรนะ ทำไม
โอ้โหแล้วแล้วนี่เม็ก
บ้าง toxic บ้าง toxic บ้าง
เม็กครับ <laughs>
toxic บ้างไงเขาอยาก toxic มาก็แบบ toxic ครับ
โอ้
โอ
บาร์บีคิว
้เม็กไม่น่าไปแกล้งเขาเลย
อ๋อเขามีอันนี้ มีคำสาปของพินาศแล้วก็คุมฝูงชน
ก็ ไม่เลือกเพลงที่ชอบก่อนแล้วมันจะมีให้ mem แล้ว mem ไว้ใน list เราทีเนี้ย เราก็เปิดใน list เราแล้วมันก็จะ run ก็เลือกเพลงไว้เลยชอบเพลงไหน
คำสาปพัมพินาศอ๋อเฮก มีบาร์บีคิวต้องแสงดารา
เพราะถ้าจุกมันไม่ค่อยมีเพลงเก่าๆไม่ค่อยคนฟัง
คลาวคอนโทร อ๋อบล็อกหน้าต่างยี่สิบวิ
อืม
ของ ดูเดี๋ยวของ
อ่ะสมมุติ
ตู้ล่าสุด
เพลงนี้ใช่ไหม
ได้อยู่นะเมื่อกี้ตันตู้ได้หลายช็อตอยู่เนาะ
อันนี้ก็ นะ
โอ้ยจน killer จน killer หัวร้อนเนี่ยเมื่อกี้
โอ้นี่ถ้าเกิดว่า
ไล่เอาแต่คนตันตู้เลย
นี่ดีนะครับที่เป็น killer ตัวเนี้ยถ้าเป็น killer ตัวอื่นนี่ ไม่เล่นแล้วนะเขายังปามีดใส่เราตรงอยู่ข้างล่างได้
อะไรนะ
<laughs> รัวๆจงช็อต
อ่า